ไม่ใช่สายคิมหมากอย่างเงี้ยคิมหมาก ไหนมานั่งนี่สินี่อะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นสายแบบจิกอ่ะ ใช่ไหมสายแบบ เกมรักเอาคืนอย่างเงี้ยคือเขาเป็นคนแบบอย่างนั้นไงเขาเป็นอันนั้นต้องเป็นสายนั้นค่ะตบตีกันอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
Teaser ก็คือหลายคนคือฮามากเลยค่ะหลังจากเราปล่อยออกมา
คือฮามากกับ ความแซ่บซี้ดซ้าด
จริงเหรออันนั้นถือว่าหวือหวามากใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อุ้ยแสดงว่ามันมีหวือกว่านี้เหรอคะ
แค่น้ำจิ้ม
จริง ใช่
คาดหวังแล้ว
ไม่งั้นพูดถึงฉากเรื่อง love scene เลยเพราะว่า
ไม่ค่อยเคยเห็น
พี่อนันดาบอกว่าเล่นจริง
ค่ะ
เล่นจริงไม่ต้องเตรียมก็คือไปเลยปล่อยตาม joy
โอ้ยไม่ต้องเตรียมด้วยเหรอ
ๆเออ
ไม่จริงๆมีไปเวิร์กช็อปกันก่อนตอนแรกเล่นไม่ออกค่ะเพราะว่ายังไม่ได้สนิทกันที่บอก
อ่า
แต่ตอนหลังพอไปเวิร์กช็อปก็โอเค
อ๋อเอาพอพูดเรื่องสนิทกันพี่อนันดาพูดมาว่าก่อนที่สนิทกับแอนทองประสมก็คือจับก้น
ใช่
อืม
เราจับเขานะ
เขาบอกเขาจับเราหรือว่าเราจับเขาวันนั้นที่เขาเล่าบอกเขาจับเรา
ใช่เพราะว่าเหมือนเวิร์กช็อปเนี่ยแหละแล้วมันเป็นโจทย์ ในเวิร์กช็อปว่าถ้าเล่นเป็นสามีภรรยากันมันต้องทลายกำแพงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
เราก็กลายเป็นอ๋อเขาใช้วิธีนี้กันเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็เพิ่งรู้แต่มันก็ช่วยทำให้เราอ่ะเหมือนเปิดประตูให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ พี่แอนสะดุ้งไหมหมายถึงเราจับเขาหรือเขาจับเรา
มันจำอารมณ์ตอนนั้นไม่ได้อะค่ะมันเป็นเหมือนแบบมันกำลังไหลลื่นไปมันต่างคนต่างแบบแลกเปลี่ยนความรู้สึกอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะทำให้ตอนไหนใครจับใครก่อนไม่รู้เหมือนกัน
เออเพราะก่อนหน้านั้นเขาบอกเขาไม่กล้าเข้ามาหาเราเพราะว่ากลัวไม่รู้จะปรับจูนยังไงอะไรยังไง
เขาบอกเหมือนกันว่าเขาดูเหมือนแอนเรียบร้อยเขาก็ไม่รู้จักแอนเลยแล้วเขาคิดว่าแอนต้อง conservative สุดๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆแบบพอมารู้จักเขาก็บอกแอนก็ซ่ากว่าที่เขาคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่รู้เขาด่าหรือชมอะไรเงี้ย <laughs> ไม่รู้เขาว่าหรือเปล่า
เอออันนี้เป็นการละลายพฤติกรรมที่น่าตกใจสุดไหมครับตั้งแต่เล่นละครมา
ใช่ใช่เพราะไม่เคยเวิร์กช็อปกับใครเรื่องเลิฟซีนเลยอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็เข้าใจแล้วว่าทำไมต้องทำเพราะว่าไม่งั้นน่ะด้วยบท
เออ
ผัวเมียกันขนาดนั้นแล้วเปิดเรื่องมาเราต้องเลิฟซีนเลยอ่ะมันไม่สามารถเข้าร่างได้จริงๆอ่ะมันต้องรู้จักกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันต้องสะสมความรักความรู้สึกดีๆกันมาก่อนสำหรับคนเป็นนักแสดงอะค่ะ
อ่า อืม อืม
ก็เลยคิดว่าจำเป็นที่ต้องมีค่ะ
อืม
แต่ก็ตื่นเต้นนะแต่โชคดีที่ว่าอนันดาเขาเป็นสายโชว์อะค่ะหมายความเขาเป็นนางโชว์อะเป็นเหมือน choreograph อย่างที่แอนบอกว่า เหมือนเวลาเลิฟซีนเขาจะเหมือนไถขึ้นไถลงแต่จริงๆอะมันไม่ได้โดนอะไรเลยคือเขาผ่านแต่ทำโดยกล้องแบบเข้ามามันจะเห็นว่าเหมือนโดนมากๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือความมืออาชีพของเขาที่แอนก็งงไปเลย
เออแสดงว่าไม่มี
ค่ะ
แบบว่า
ให้มองกลางหน่อยค่ะ
อ๋อขอโทษค่ะ
ไม่มีแบบว่าไอ้นี่เลยเหรอครับ
ไม่มีอะไรคะ
ไม่ถึงตัวขนาดแบบว่าถ้าแบบว่ามุมกล้องไปสไลด์
ไม่มีโดนตัวเราเลย
เขาก็สไลด์ อ๋อมันโดนไอ้โดนแต่ความหมายของแอนคือแบบว่าถ้ามองจริงๆมันดูเหมือนจะแบบโดนเยอะ
อ๋อมัน
แต่จริงๆเขาแค่สัมผัสผ่านไปอะไรเงี้ยแต่บางจังหวะที่มันต้องเห็นก็คือต้องเห็นแต่ความหมายแอนคือไม่ได้โดนทุกจุดแต่ว่าเวลาเห็นแล้วจะตกใจว่าโอ้โห
ภาพมาดูหวือหวา
มันดูหวือหวามากจนเราก็ไม่รู้ว่าอันนี้ออกอากาศได้จริงๆหรออะไรเงี้ยค่ะ
มันขนาดนั้นเลยครับที่พี่แอนถึงได้พูดขนาดนี้ว่ามันออก
ใช่ๆสำหรับตัวแอนเองเพราะว่าแอนก็ทำละครเล่นละครมา30กว่าปีเราก็ไม่เคยเจอลีลาแบบนี้อะไรเงี้ย
อันนี้คือหนักที่สุด
หนักสุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หนักสุดแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าเรื่องเลิฟซีนเรื่องนี้จะหนักสุดนะคะมันมีทุกอย่างในเรื่องนี้ที่มันสุดๆจริงๆแล้วหนึ่งในเลิฟซีนหรือชีวิตคู่ชีวิตเรื่องบนเตียงมันเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักของปัญหาเราด้วยอะ
เออ
มันแล้วก็เรื่องปัญหาลูกอีกปัญหาเรื่องหน้าที่การงานปัญหาเรื่องการถูกน้อยเนื้อต่ำใจของผู้ชายที่รู้สึกว่าเขาด้อยกว่าเรามันทุกปัญหามันรวมกันมันเลยทำให้เรื่องนี้มันอาจจะต้องถูกยกสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาชัดมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ใช่ว่าตั้งใจจะมาเลิฟซีนกันอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แบบนั้น
เพราะว่าแพทริเซียเองบอกว่าตั้งรอตั้งดูตั้งใจดูเหมือนกัน
ได้ตั้งตารอ
ทำให้บทเขาดูเป็นน่ารักไปเลย
ใช่เพราะเลิฟซีนของแพทอย่างที่บอกเขาจะเป็นอีกเฉดหนึ่งเขาจะเป็นตะมุตะมิน่ารัก
เออเอาพอ on air ไปแล้วพี่เอจะกล้าดูไหม
ไม่อยากให้ใครดูนะ
ทำไมอ่ะทำไมเนี่ย
ไม่อยากให้ใครดูเลย
เดี๋ยวทุกคนจะต้องถามไงไม่คืออันนี้แอนไม่รู้จริงๆว่าเขาตัดออกมาแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ดูได้แหละเพราะจริงๆถ้าคนดูเป็นจะรู้ว่า
เพราะว่า
มันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมพี่แอนดูมีความกังวลเยอะ
มันก็เยอะจริงอะค่ะหมายถึงว่ามันก็เยอะสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็แบบ มันเป็นละครเนาะมันเป็นบริบทของฉากของเรื่องอะเราในฐานะนักแสดงเราก็ต้องเต็มที่ตามสิ่งที่เราถูกรับผิดชอบมาอะไรเงี้ยแต่เวลาออกอากาศเราก็เลยไม่รู้ว่าแบบอันนี้มันสำหรับคนเขาจะแบบเฮ้ยไม่เคยเห็นเราเล่นขนาดนี้หรือเปล่าไอ้ก็ไม่แน่ใจอะ
อ่า
งั้นก็อาจจะต้องตั้งรับเกี่ยวกับ feedback ของคนดูไว้
หรือมีการจะแจ้งให้แฟนๆรอเออเตรียมตาชมว่ามันต้องยังไง
ก็รอดูแต่ไม่น่าไม่เยอะหรอกไม่เยอะหรอก
เออ
ไม่เยอะหรอก
เออแล้วคุณเออะแล้วคุณเอเขามีถามไหม
ค่ะ ดูได้คุณเอดูได้
แต่เขาจะดูไหมหรือว่า
เขาดูอยู่แล้วค่ะ
อย่างเวลาเขาดูเราเล่น love scene หรือเล่นอะไรเงี้ยเขามีคอมเมนต์ในฐานะที่แบบว่าเป็นผู้จัดด้วยแล้วเป็นคนข้างฝ่าย
ไม่พูดกันไม่เคยพูดเรื่องนี้กันเลยค่ะแอนกับคุณเอไม่เคยคุยเรื่องงานของแอนเลยเขาค่อนข้างรู้ว่าแอนทำอะไรอยู่
แล้วเวลาเขาดูเขามี react กับพี่แอนยังไงครับเวลาดูด้วยกันไหมคะหรือว่า
ไม่ค่ะเขาเป็นคนใช้ชีวิตอีกเวลาหนึ่งถ้าเขาจะดูอะไรเขาจะไปดูย้อนหลังของเขาเอง
อ๋อ
เขาจะไม่ได้นั่งดูกับเราแล้ววิจารณ์แลกเปลี่ยนกันอย่างนี้ไม่ใช่
ไม่เกิดการแซวเกิดขึ้นเนาะว่า
ไม่ใช่สายคิมหมากอย่างเงี้ยคิมหมากจะต้องแบบ
เฮ้ย
ไหนมานั่งนี่สินี่อะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นสายแบบจิกอ่ะ
อืม
จะเป็นสายแบบ เกมรักเอาคืนอย่างเงี้ยคือเขาเป็นคนแบบอย่างนั้นไงเขาเป็นอันนั้นต้องเป็นสายนั้นค่ะตบตีกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเรา ก็คือทุกวันนี้ก็ยังใช้เวลาคนละเวลาเพราะทำงานดึกเรานอนเพื่อจะไปตื่นผมมีหน้าไม่เห็นรูปวิ่งด้วยกันเลย
ใช่ค่ะ ใช่ ไม่ค่อยอย่าไปชวนเขาวิ่งเลยนะคะเขา จะตื่นไม่รู้เรื่องวิ่งคืออะไรถ้าเช้านะคะถ้าเช้าอะไรเงี้ย ค่ะ
โปรเจกต์ พี่แอนถามเรื่องโปรเจกต์แมทนิดนึงว่าสรุปแล้วคือ
ยังไม่คืบหน้าเลยพี่ขอเวลาอีก2 อาทิตย์เดี๋ยวพี่มาบอก
อ๋อเพราะว่าตอนนี้คือเคลียร์งานเก่าหมดแล้ว
รอ เพิ่งเสร็จเมื่อ 2-3 วันที่แล้วค่ะแค้นเคลียร์เสร็จแล้วแล้วก็กำลังจะมาคุยกับช่องเรื่องนี้ต่อเดี๋ยวมาบอกค่ะมีอัปเดตแน่นอน
ก็คือพี่แอนไม่พักสมองเลยก็คือต่อเลย
ต่อเลย
ต่อเลยค่ะ
เออเป็นยังไงบ้างพอหลายคนคาดหวังมันทำให้เรากดดันหนักกว่าเดิมไหมกับว่า
เรื่องนี้ใช่ไหมคะ
เรื่องของแมท
อ๋อเดี๋ยวได้รายละเอียดพี่บอกทีเดียวพี่ขอคุยเรื่องนั้นทีเดียวฟู่ไปเลยวันนี้เอาเกมรักก่อน
ให้แฟนๆลุ้นลุ้นลุ้นไปก่อนเหรอครับพี่
ไม่มีอะไรลุ้นหรอก <laughs> ธรรมดาไม่มีอะไรลุ้นหรอกแต่ว่าแค่ว่ามันยังละเอียดมันยังไม่มีรายละเอียดที่จะบอกได้ทั้งหมดยังเขย่าอยู่เลยอะค่ะ
อืม
อืมจีบ
แต่ใกล้ละ
จีบเขายากไหมครับคุณแม่
เราตอบยังพยายาม
<laughs>
เดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวคุยกันพี่ไม่ปิดอยู่แล้วพี่คุยเต็มที่
เพราะว่าในรายการเห็นว่า เห็นในรายการตีไทโคเขาบอกว่าพี่แอนต้องยกหูหาทุกคนเลยว่าถ้าอยากให้ใครเล่น
เออ
ช่วงตอนนั้นแต่ช่วงหลังอาจจะไม่ได้ยกทุกคนแล้ว
อืม
เพราะว่าบางคนเขาก็อาจจะรู้จักเราแล้วเคยทำงานค่ายเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบไม่จำเป็นต้องทุกคนแล้วแต่ถ้าบางคนนะที่ยังไม่รู้จักต้องคุยก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อืมแสดงว่าสิ้นเดือนนี้ได้ผลสรุปแน่นอน
ได้แน่นอนค่ะ
ว่าใครเป็นแม่ผัวลูกสะใภ้เดียว
แน่นอนค่ะเดี๋ยวบอกให้ค่ะ
โอเคครับพี่แอน
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
พี่แอนขอ